ไปเชิญพี่หมูยโสธรค่ะนะ
ขอน้อมกราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงค่ะ แล้วก็กราบครูทุกท่านนะคะ และขอเจริญธรรมหมู่มิตรีทุกท่านนะคะ ชื่อพิมพศินาสิทธิประเสริฐ ชื่อทางธรรมเพียรเย็นพุทธค่ะ อายุ หกสิบสอง ปี ชื่อเล่นน้าหมูเป็นคนจังหวัดยโสธรนะคะน้าหมูจะขอโอกาสส่งการบ้านทุกอริยสัจนะคะ เหตุการณ์ เหตุการณ์มีอยู่ว่า ตั้งใจตั้งใจจะเอามะละกอสุก ไปเยี่ยมน้องสาว น้องสาวนี่ของเข้าบ้านนะคะ ก็จะมีก็จะมีมะละกอสุกแล้วก็พืชผักสวนครัวไปฝากท่านด้วย มันซึ่งเป็นผลงานของเราทำเองปลูกเองทำเอง ท่านก็ท่านก็ท่านก็สงสัยนะ ท่านถามว่าเฮ้ย ทำเป็นด้วยเหรอ ก็จะเอาไปฝากท่านเพื่อจะให้เป็นแรงเหนี่ยวนำท่านให้ท่านได้ปลูกทำตามบ้าง ท่านจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะคะ คือคือเราเอาผลงานของเราไปโชว์น้องสาวนะคะ แต่ว่าทุกเนี่ย คือทุก คือไม่ชอบใจไม่เบิกบานกับกระรอกกระแต กระรอกกระแตนี่อยู่ข้างสวนข้างข้างข้างสวนเป็นป่านะคะ แล้วก็เอ่อ สมุทัยอ่ะกระรอกเยอะแยะมาก แล้วก็เขาจะชวนกัน มาแทะมากินมะละกอ มะละกอต้นไหน ที่เขามีผลอ่ะจะสุกคาต้นอีกเขาจะกินเรียบหมดเลย ไม่ชอบใจไม่เบิกบานกับเขาเลยค่ะ <laughs> แล้วก็นิโรธ แล้วก็มาตรวจใจแล้วว่า เออ โดยธรรมชาติของกระรอกเนาะ เขาก็เป็นสัตว์ที่ว่า อะไรกินได้เขาก็ต้องหากิน อะไรกินไม่ได้เขาก็ไม่กิน เขา ก็รักชีวิตของเขาเหมือนกันเขาก็หากินของเขาโดยธรรมชาติตรงนี้ เราก็รับรู้เราทราบแล้วทีเนี้ยเอ่อ เขาจะกินก็ได้ไม่กินก็ได้เราก็เบิกบาน ไม่ไม่ไม่ทุกข์ใจ แล้วก็แบ่งปันกันกินกับเขาดีที่เขาเหลือไว้ให้เราได้ทานบ้าง เผื่อเขาไม่เหลือให้เราทาน นะ
<laughs>
วางใจยินดีในเหตุการณ์ กับเหตุกับทุกเหตุการณ์ ไม่ชอบไม่ชังเขาค่ะไม่ยึดมั่นถือมั่น เขาจะกินหรือไม่กินเราก็ปลูกใหม่ได้ ไม่เป็นไรเอาที่ว่าใจเรา เอ่อความสำเร็จของงานมันก็ไม่ใช่ความสำเร็จของงานเนาะความสำเร็จของใจนี่คือความสำเร็จของงานก็คิดแบบเออไม่เป็นไร คิดแบบพุทธะ มันก็ได้เห็นคือเราก็ได้เห็นทุกข์ด้วยได้ล้างทุกข์แล้วก็ได้ล้างวิบากได้เพิ่มกุศลเรา ได้เพิ่มกุศลแล้วก็อยู่อย่างเบิกบานแจ่มใสก็ประมาณนี้ค่ะคุณรู้ <laughs> สาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ เราเป็นนักแบ่งปันอยู่แล้วเนี่ยคะก็แบ่งปันกระรอกกระแตไปบ้าง
ค่ะ เยอะแยะมาก
บอกว่า สัตว์ในโลกคนในโลกก็เป็นพี่น้องกันมานะคะ เขาก็อาจจะเป็นพี่น้องเราเนาะได้มาอาศัยใบบุญสวนศีล ได้กินเอ่ออาหารไร้สารพิษนะคะ
ค่ะ
มันมันเหลือมันมันเหลือถึงครึ่งไหมคะเวลาเข้ามากินเยอะไหมพี่หมู
เขาแท้เขาแท้นี่ครึ่งอ้วกโบเลยค่ะ โบเข้าไป
หมายถึงเป็นลูกๆไปใช่ไหมแต่ก็มีลูกที่เขาไม่แท้อยู่ใช่ไหมคะ
เข้าไปก็ ค่ะ ใช่ค่ะมีลูกที่เขาไม่แท้ก็มี
อ่า
ส่วนมากถ้าตัวไหน
ค่ะ
สุกเนี่ยเขาเริ่มแล้วค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อืมเขาไปกินผลไม้สุกค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเพราะว่าสัตว์เขาทำตามสัญชาตญาณอยู่แล้วไงเขาก็หากินตามสัญชาตญาณใช่ไหมคะ กินผลไม้สุกอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเรามีเยอะอยู่ยังไงเราก็ไปแบ่งปันอยู่แล้ว
ค่ะ
เหลือเหลือกินก็ไปแบ่งปันอยู่แล้วดังนั้นอ่ะเราก็ถือว่าแบ่งปันตั้งแต่เพื่อนเพื่อนบ้านที่สวนเลยนะ <laughs>
ไม่
เขาอยู่ในสวนเราไง
วิ่ง เขาวิ่งแบบไม่เกรงใจเราเลยนะคะวิ่งอยู่ตามเอ่อ
อ๋อไม่เกรงใจ
ตามกำแพงอ่ะไม่เกรงใจเราเลย
เพราะว่าเขาคุ้นเคย เอ้าเอ่อแสดงว่าเขาคุ้นเคยไงคะเขาคุ้นเคยเอ่อเป็นญาติพี่น้องกันมานั่นแหละคุ้นกัน
เขาไม่กลัวด้วยเขาวิ่งตามตามกำแพงนะคะอุ้ยวิ่งกัน
อืม
ยังกับ รถวิ่งสวนกันไปสวนกันมา
เขาเขารู้สึกปลอดภัยไงคะ เขารู้สึกปลอดภัยแต่ว่าถ้าไปอยู่บางที่เนาะ ถ้าคนที่คนที่จะจับกินเนี่ยเขาก็ไม่มาไม่มาเพ่นพ่านหรอกนะคะเขาก็รู้ของเขานะ ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนได้ปลอดภัยแล้วอยู่ที่ไหนไม่ปลอดภัยแต่ทีนี้ที่เขามาน่ะเพราะว่าเขารู้ว่าปลอดภัยนี่หน่อยว่า แล้วเขาก็ไม่กลัวเนี่ยเพราะว่าก็ไม่ได้ทำอันตรายเขาใช่ไหมเขาก็จะรู้สึกว่า
ใช่
เอ่อเบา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 ใจวางใจได้ไง ไม่งั้นเขาก็จะจะหนีเหมือนกันนะคะเขาเพราะว่าเขาก็มีพลังงานที่จะรู้สัญญาณที่จะรู้ว่าเขาจะเอาตัวรอดเอาชีวิตรอดของเขาเหมือนกันเนาะ ค่ะ ตอนนี้ก็เลยได้การบ้านมาส่งนี่ต้องขอบคุณกระรอกกระแตนะไม่งั้นไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นตัวขุ่นที่เรารู้สึกได้แล้วก็ ไม่ได้เห็นว่า อ่ากิเลสเราเออตัวนี้มันยังมีอยู่นะมันยังมีความขุ่นใจอยู่นะแต่ว่าก็ใช้เวลาไม่นานหรอกที่เราจะจัดการคือมาแสดงตัวให้เราเห็นให้เราได้จัดการล้างนะคะ พี่หมูก็ไม่ได้ทุกข์อยู่กับเขานานหรอกนะคะแต่ว่าแต่ว่าก็ได้เห็นน่ะเห็นว่ามันมันมีเหลืออยู่นะพอเจอมันมาแสดงตัวให้ต้องขอบคุณกระรอกกระแตให้รางวัลเขาโดยการให้ผลไม้สุกเขานั่นแหละนะคะ <laughs> ให้รางวัลผู้มีพระคุณก็อาจจะเป็นญาติพี่น้องเรามาก่อนด้วยค่ะ นะแต่แต่แน่ๆเขาเป็นญาติพี่น้องใหม่ของเราตอนนี้นะคะ
โอ้ญาติพี่น้องนะหมูนี่เยอะมากเลยสัตว์
<laughs> ค่ะ
มีพิษบ้างไม่มีพิษบ้างค่ะ เยอะไปหมดเลย
ค่ะ <laughs> ค่ะ
กบก็ตัวใหญ่ใหญ่กบอ่ะอยู่ในอ่ะอยู่ในอยู่ในแปลงข้าวอ่ะอุ้ยตัวใหญ่มากเลย
เพราะว่า ค่ะ อืม ถ้าเขาไปอยู่ที่คนกินกบเนี่ยเขาไม่เหลือนะ เขาไม่เหลือนะคะแต่นี่เนี่ยเขาได้อยู่ตัวโตขนาดนั้นเพราะว่าเราไม่กินเขานะ
อุ้ยตัวใหญ่ แล้วจะเอาอะไรเซเว่น
เรา เราไม่เบียดเบียนเขา
เอา
ที่อาจารย์หมอเขียวพูดวันก่อนในรายการน่ะนะที่อาจารย์บอกว่าการเกิดเป็นสัตว์เนี่ยเขาเกิดเขาเกิดไปชดใช้นะ
อะไรเซเว่น
หรือว่าเขาพัฒนามาเขาอาจจะพัฒนายังไม่ถึงที่มันเจริญมากกว่านั้นใช่ไหมคะ ถ้าเขาพัฒนามาจากสัตว์เซลล์เดียวมาเนี่ยก็คือเขาก็ยังไม่เจริญไปกว่านั้นหรือไม่ก็เขาเจริญไปกว่านั้นแล้วแต่เขาไปทำวิบากร้ายทำให้เขาตกต่ำลงไป แต่ทีนี้ การมาเกิดของเขาก็เขาก็ได้ชดใช้นั่นแหละ แต่มันก็ยังมีระดับอีกนะว่าชดใช้น่ะชดใช้ระดับไหนบางเพราะว่าสัตว์เขาไม่ได้มี มีปัญญาอะไรมากเขามีเพียงสัญชาตญาณที่เขาจะมีชีวิตอยู่แต่การมาเกิดของเขาอะค่ะ ถ้าเขาไปเกิดในที่ที่คนกิน เขาก็จะถูกจัดการไปแล้วนะเนี่ย ไม่ว่าจะกบหรือกระรอกกระแตนี่แหละนะคะคนกินหมดเลยนะยิ่งคนอีสานนะเรากินสัตว์ทุกชนิดนะ แต่ว่านี่เขาก็ยังมาเกิดในที่หรือมาอยู่ในที่ที่คนไม่กินสัตว์นะคะ นี่เขาก็มีกุศลของเขาในระดับหนึ่งเลยนะ เขาถึงมาเกิดอยู่ที่สวนศีล ที่ที่เขาอยู่แล้วไม่ไม่ทำร้ายเขานะคะ เขาก็ต่างระดับกับอีกกลุ่มหนึ่งนะกลุ่มหนึ่งก็คือเขามีอ่าคือกุศลเขายังมากกว่านะคะ มากกว่ากลุ่มที่เขาไปเกิดในที่ที่กินสัตว์เนาะ เขาก็จะต้องอยู่อย่างหวาดผวาน่ะอยู่ต้องอยู่หลบหลบหลีกเอาชีวิตรอดอย่างเงี้ย
งูก็มีนะคะงู
ตกลงก็คือ งูก็มีเหรอคะอืม
งูก็มีค่ะ
ค่ะ
พอเอาเอ่อเอ่อคนสวนพออ่านท่านก็เอาเห็นแล้วก็เอาไว้เอาจับแล้วก็ไว้หลังกำแพงเข้าไปเอาเข้าไปในป่า ท่านก็เอาโยนเข้าไปในป่าถ้าเห็นถ้าท่านเห็น
อืมอืม ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้ฆ่าเขาหรอกค่ะ
อืม เรียกค่านะค่ะ
เพราะสัตว์อยู่ในนั้นไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้คนสวนเขาทำอันตราย ถ้าเห็นก็เอาไว้ไปเข้าไปเอาโยนเข้าไปในป่า
ค่ะ อืม เพราะสวนนี้อยู่ข้างป่านะคะ
แต่ที่เห็นชัดเจนนี่กบตัวใหญ่มาก
อืมนะคะนะคะ พอดีกบเขาไม่ได้เป็นพิษก็เลยไม่ได้โยนไปใช่ไหมคะเขายังอยู่ที่แปลงข้าวหรือเปล่าคะ
เขาก็ยังอยู่
<chuckles> ยังอยู่
ค่ะเขายังอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ให้กำลังใจนักหมูนะคะ
อนุโมทนากับพี่หมู
ที่สวน
ค่ะ
ค่ะ
สามก็มีทุกอย่างเลยค่ะ ระบบนิเวศดีค่ะ แสดงว่าเขามาให้เราได้รู้ว่าระบบนิเวศดี
ค่ะ
ที่นี่ก็กระรอกนี่คือตั้งแต่แบบกินแก้วมังกรจนบอกโอยกให้กินเลยค่ะ
<chuckles>
ไปห่อไม่ทันห่อเขาก็แกะถุงกินเลยค่ะ ไม่ต้องห่อเลย แล้วก็มะละกอแล้วจิ๋วก็เลยเห็นเป็นผลดีด้วยนะโอ้อันไหนนี่คือเป็นหำหามแบบสุกคือใกล้สุกคาต้นบางทีเราดูไม่ออกอ๋อเขามาเจาะแล้วแสดงว่าถึงเวลาเก็บละ หรือแม้แต่เสาวรสอะมันสูงมากเลยนะโอ้เขามาช่วยเด็ดทั้งตกลงมาที่พื้นให้ได้เก็บอะค่ะ ก็เลยเห็นคุณประโยชน์ตอนนี้อยู่ร่วมกันสบายมากเลยค่ะงูเงอบางที โอ้มีนกเหยี่ยวแบบบินเข้ามา <laughs> นั่งนั่งมีเหยี่ยวบิน <laughs> ก็แสดงว่าระบบนิเวศเราดีค่ะสู้ๆค่ะ
อืม
นกก็มีค่ะ
ให้กำลัง
นกก็มีค่ะนกมาจิกกินกล้วยค่ะกล้วยแล้วก็เมล็ดข้าวค่ะ
ค่ะ ใช่ ใช่ เต็มไปหมด
ก็เข้าใจแล้วล่ะวางใจแล้วล่ะค่ะตรงนั้น
<chuckles>
<laughs> พอดีตั้งใจจะเอามะละกอสุกไปให้น้องไงคะก็เลยเห็นอ้าวเอาแล้วจะเอาผล
ก็เลยเห็น
ค่ะ
เอ
ก็เลยเอา
อ
เห็น
มาเล่า
กุศล
แต่อยากอวดอยากอวด
สภาวะธรรมซะ ค่ะ
เราก็เลย
กุศล
<laughs> ให้ให้น้องหมูได้เห็น
กุศลของเรานะเนี่ยถ้าไม่ถ้าไม่ใช่มะละกอที่จะเอาไปให้น้อง ก็จะไม่เห็นทุกข์นั้นไงคะ
ค่ะ
คือก็จะไม่เห็นกิเลสตัวนั้นอ่ะ
ค่ะ
กิเลสตัวที่นี่แหละเรามีเรามีตัวอยากเนาะเรามีตัวอยากที่ว่า
ค่ะใช่อย่าโชว์ผลงาน
ค่ะ ค่ะ เราก็จะได้เห็นในตรงนั้นตกลงเขาก็เลยดับฝันนั้นไปเลยไปเล่าให้ฟังเท่าได้เท่านั้น
ค่ะ <laughs>
ค่ะน้องก็จะรู้ว่าอ๋อปรารถนาดีอยู่มีน้ำใจมากเลยแต่มาไม่ถึงเนี่ยเพราะว่ามีกระรอกมาจัดการก่อน
มีความอยากโชว์
<chuckles>
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็ยังเล่าได้อยู่ดีค่ะเป็นเรื่องเล่าได้อยู่ดีนะคะ ไปสร้างพลังเหนี่ยวนำไงเพราะว่าพี่หมูมีเจตนาแฝงก็คือจะไปสร้างพลังเหนี่ยวนำให้น้องน่ะได้เห็นประโยชน์ของกสิกรรมไร้สารพิษจะได้ทำตามด้วยเนี่ยนะคะ นี่ก็เป็นความอยากที่ดีแล้วล่ะ อยากดีอยู่ แต่ว่าพอมันมีอะไรมากั้นเนี่ย มันทำให้เราได้ประโยชน์คือเห็นทุกข์ เพราะว่าถ้าเราถ้าเราจะอยากที่เป็นความอยากอยากให้เกิดดีใช่ไหมคะ อยากให้เกิดดีเนี่ย เราเราทำนะคะ เราทำเราเราทำให้มันเกิดดีนั่นแหละ แต่ทีนี้ถ้ามันมีอุปสรรคมาขวาง ก็คือตอนนี้มันมีอุปสรรคมาขวางใช่ไหมคะ เราก็กล้าที่จะให้ดีนั้นไม่เกิดก็ได้ ใจเราก็เป็นสุขได้ นี่ก็คือใช้ความกล้าในข้อที่สองเนาะ ที่จะกล้าให้มันไม่เกิดดีก็ได้ ก็ใจเป็นสุขได้อยู่ ตรงนี้ก็เลยได้โชคนะ ถือว่าได้ทดสอบไงคะ แม้ไม่เกิดดีดังใจหมายเราก็เป็นสุขอยู่ได้ นี่ก็คือเราสอบผ่าน นี่มีคุณค่านะเนี่ย ครั้งนี้แน่นอนว่ามีมีประโยชน์มากกว่าได้มะละกอไปส่งน้องอีก เพราะว่าพี่หมูได้เห็นกิเลสตัวนี้ได้ล้างกิเลส แล้วก็พี่หมูก็ได้ได้สุขใจได้ แม้ไม่ได้ดังใจหมายนี้นะคะ ดังใจหมายที่จะได้มะละกอไปฝากน้องนี่แหละ แต่เราก็ยังสุขใจได้อยู่ ก็ยังไปพูดคุยหัวเราะไปเล่าเรื่องก็หัวเราะไปได้ ไม่ได้กินก็เป็นสุขได้ คนที่ได้รับความความปรารถนาดีนั้นน่ะ ว่าอยากเอามาฝากอยู่นะ แต่มันมีอุปสรรคเนี่ย ท่านก็รับรู้น้ำใจพี่หมูได้แล้วแหละนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อนุโมทนาค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะ
สาธุค่ะ พอดีน้าหมูก็จะขออนุญาตปิดกล้องนะคะรถโยกไปโยกมาน้าหมูเวียนหัวอยากจะอ้วก
<laughs> ค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะ ปิดกล้องนอนฟังเลยค่ะ
ค่ะ
ต่อไปเป็นอปุ๋ยไหมคะอปุ๋ยกอบกุล
ค่ะอาเทได้ขอเวลาไหมคะ ได้ลงเวลาไหมคะ
สิบเอ็ดนาฬิกาตอนนี้สิบนาฬิกา
ตั้งแต่สิบนาฬิกา
ค่ะ